สายธารแห่งพระเมตตา สู่ปวงประชา ลุ่มน้ำแม่อาวฟื้นคืนความอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ลุ่มน้ำแม่อาว ถูกราษฎรบุกรุก เพื่อใช้เป็นที่ดินทำกิน ทำให้ทรัพยากรป่าไม้ ถูกทำลาย และลดปริมาณลงอย่างรวดเร็ว จากพื้นที่ลุ่มน้ำอันอุดมสมบูรณ์ กลายสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรม เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2535 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชดำเนิน ทอดพระเนตรเห็นป่าไม้และทรัพยากรธรรมชาติที่ถูกบุกรุกทำลายเป็นจำนวนมาก ซึ่งส่งผลกระทบต่อแหล่งน้ำ สิ่งแวดล้อม รวมทั้งการทำมาหากิน จึงทรงมีพระราชดำริให้สำรวจและวางโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่อาวน้อย เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ควบคู่ไปกับการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎร ตั้งแต่ปี 2535 ถึงปัจจุบัน การดำเนินงานใน 7 แผนหลัก คือ แผนงานทรัพยากรน้ำ แผนงานทรัพยากรที่ดิน แผนงานทรัพยากรป่าไม้ แผนงานพัฒนาทางคมนาคมและสาธารณูปโภค แผนงานพัฒนาอาชีพ แผนงานพัฒนาสังคม และแผนงานบริหารโครงการ ดำเนินงานร่วมกันของ 31 หน่วยงาน ดังนี้ ฟื้นฟูและรักษาพื้นที่ป่าให้มี 74,000 ไร่ จัดที่ดินทำกิน 1,988 ราย 22,430 ไร่ จัดการพื้นที่ลุ่มน้ำ มีน้ำสำหรับพื้นที่การเกษตร 29,506 ไร่ มีน้ำสำหรับอุปโภค บริโภค อย่างเพียงพอ การพัฒนาคมนาคมและสาธารณูปโภค จัดทำถนนราดยาง ถนนลูกรัง ถนนคอนกรีตในหมู่บ้าน ไฟฟ้าเพื่อการเกษตร 7 แห่ง ขยายหมายเลขโทรศัพท์ทั่วทั้งพื้นที่โครงการ พัฒนาอาชีพการเกษตรและการประมง เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ มีศูนย์ฝึกอบรมอาชีพ จัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆ เช่น กลุ่มสตรี แม่บ้าน ทอผ้า จักสานเฟอร์นิเจอร์ไม้ไผ่ และกลุ่มเพาะเห็ด กว่า 2 ทศวรรษ โครงการได้รับการพัฒนาจนมีความอุดมสมบูรณ์ เป็นป่าต้นน้ำลำธารที่ราษฎรใช้ในการอุปโภค บริโภค และทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปี เกษตรกรมีอาชีพ มีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงดูครอบครัว และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บนพื้นฐานความพอเพียง นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร